สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดราม่าลีน่าจังขึ้นแท่นกรรมการ Miss Universe Thailand 2022 หลังเรียกนางงามอี ลั่นถ้าตอบอังกฤษไม่ให้คะแนน ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันให้กับเวทีประกวดนางงาม Miss Universe Thailand 2022 สำหรับลีน่าจังที่ปีนี้ได้ตำแหน่งคณะกรรมการคัดเลือกสาวงามในรอบออดิชั่น เพื่อให้ได้สาวงามที่มีไหวพริบดีเยี่ยม ซึ่งในรอบ Keywords สาวงามประชันกันอย่างถึงพริกถึงขิง เพราะต่างชิงพื้นที่เข้ารอบ 30 คนจากทั้งหมด 44 คน รวมถึงในงาน Preview Day เปิดตัวผู้เข้าประกวด 30 คนสุดท้าย ทั้งนี้เกิดกระแสดราม่าที่ถูกพูดถึงอย่างมาก กรณีให้ลีน่าจังมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ โดยมองว่าไม่มีความเหมาะสม เพราะมองว่าคนเป็นกรรมการ ต้องเป็นคนที่สามารถสร้างกระแสที่ดีสร้างทัศนคติที่ดีให้กับผู้เข้าร่วมประกวดได้ รวมถึงให้เกียรติสาวงามผู้เข้าร่วมประกวดทุกคน แต่สำหรับลีน่าจังมีการเรียกนางงามด้วยถ้อยคำหยาบคายว่าอี การที่มีคนอวยมีคนชื่นชมอาจจะทำให้เหลิงไปหรือไม่ ไม่ใช่ว่าจะพูดอะไรก็ได้ สาวงามแต่ละคนกว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ไม่ง่ายเลยสาวงามหลายคนเลือกตอบคำถามด้วยภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาที่ตัวเองถนัด และสามารถสื่อสารออกไปได้เป็นวงกว้าง แต่ลีน่าจังเหมือนติดบ่วงค่านิยมภาษา อ้างเรื่องการรักษาวัฒนธรรมไทย มีการบอกว่าจะไม่ให้คะแนนถ้าตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษอีกด้วย บางก็มองว่าไม่มีวุฒิภาวะมากพอที่จะเป็นคณะกรรมการยังไม่นิ่ง บางครั้งดูไม่รู้จักกาลเทศะ แม้แต่คณะกรรมการด้วยกันเองหลายคนยังทำหน้าอึ้งไปเลย เมื่อได้ยินคำถามจากแม่ลีน่าจัง ขณะที่อีกมุมหนึ่งมองว่าคำถามแต่ละคำถามที่ลีน่าจังยิงใส่ผู้เข้าประกวด เหมือนเป็นการถามแทนใจชาวบ้านเป็นคำถามที่ตรงไปตรงมา คอนเทนต์ดีมากรอบรู้เรื่องข่าวต่างๆ มีความรู้เรื่องข่าวในสังคมเยอะมาก แต่อาจต้องปรับวิธีการและกลยุทธ์ให้เข้ากับจริตของเวที หากเชิญมาบ่อยๆในอนาคตอาจจะดีขึ้นอย่างมาก คุณปุ้ย TPN เปิดใจทำไมถึงเชิญลีน่าจังมาอยากเพิ่มความเข้มข้นของคำถาม ล่าสุดวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 เปิดตัวผู้เข้าประกวด 30 คนสุดท้าย Miss Universe Thailand 2022 อย่างเป็นทางการ ในงาน Preview Day ที่สุราลัยฮอลล์บริเวณด้านหน้า True Icon Hall ชั้น 7 ศูนย์การค้าไอคอนสยาม เปิดตัวสาวงามจากบันไดเลื่อนในธีมชุดสีชมพูสวยหวาน โดยคุณปุ้ยปิยาพรแสนโกสิกผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับดราม่าของแม่ลีน่าจัง โดยระบุว่าปกติไม่ต้องทำอะไรก็มีดราม่าอยู่แล้ว สาเหตุที่เชิญลีน่าจังเพราะชอบความตรงไปตรงมา เวลาทำอะไรจะสืบหาข้อมูลและความจริง แกพยายามช่วยนางงามนะ ก่อนที่จะลงมาโชว์ลีน่าจังก็เข้าไปให้กำลังใจน้องๆก่อนแล้ว เมื่อถามว่าหวังสร้างกระแสหรือเปล่าคุณปุ้ยระบุว่า ถ้าพูดตรงๆเราไม่เคยมีพี่ลีน่าจังมาก่อน เพราะฉะนั้นการที่จะมีพี่ลีน่าจังมาอีกสักคน ยังไงก็ได้กระแสอยู่แล้ว และมองถึงสิ่งที่มันน่าจะมีอะไรเข้มข้นกว่ากระแส คือคำถามของพี่ลีน่านางถามตรงถามจริงข้อมูลชัดจึงเชิญมา พร้อมฝากถึงแฟนๆนางงามว่าขอให้ดูนางงามอย่างสนุก ใครชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นแล้วจะมีความสุข แต่ละอย่างมีความแตกต่างและขอให้เลือกชมด้วยความสุข อย่างไรก็ตามร่วมลุ้นและตามเชียร์สาวงามกันได้ตลอดเดือนกรกฎาคม ซึ่งจะเดินทางเข้าสู่รอบชุดว่ายน้ำหรือ Swimming Suit Competition ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 จากนั้นเป็นรอบคัดเลือกหรือ Preliminary Competition ในวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 และรอบตัดสินหรือ Final Competition ในค่ำคืนวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ